สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ในทุกๆช่องทางเข้าสู่ช่วงสกรอวดดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ดิฉันพิมพจีพันชัยนะคะ หรือน้องแนนนี่ วันนี้จะอาสาพาทุกท่านนะคะ มาชมของดีที่สถานศึกษาในสังกัดของเราพร้อมที่จะนำมาอวดสู่สายตาพี่น้องประชาชนนะคะ คือสกรระดับอำเภอขานุวรรักษ์สระบุรี และอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสกรระดับอำเภอคลองขลุงค่ะ เดี๋ยวเรามาที่สกรระดับอำเภอขานุกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมานำเสนอ มีของดีอะไรมาอวด เชิญนำเสนอได้เลยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะส่วนของสกรระดับอำเภอขานุวรักษ์สระบุรีของเรานะคะก็ได้นำน้ำยาขนมจีนจากกล้วยไข่ค่ะก็โดยใช้ผลิตภัณฑ์วัตถุดิบในชุมชนนะคะมาแปรรูปให้มีความน่าสนใจแปลกใหม่นะคะแล้วก็สามารถขายได้จริงในชุมชนค่ะ
ค่ะตัวน้ำยาตัวนี้ต้องบอกว่าอย่างที่ครูเปียได้พูดไปนะคะ ก็คือน้ำยากล้วยไข่ วัตถุดิบหลักคืออะไรคะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ที่เรานำมานะคะก็จะเป็นพืชอัตลักษณ์นะคะของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะซึ่งประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่กำแพงเพชรนะคะขึ้นชื่อแล้วเราก็นำมาเป็นเราจะเห็นในรูปแบบอาหารหวานนะคะเรามาทำเป็นอาหารคาวนะคะก็จะได้รสชาติออกมาแบบไหนอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวนะคะเข้าสู่ให้น้องนะคะน้องอ้อยนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ได้ส่งเสริมนะคะได้ได้พูดได้เล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะก็ขนมจีนน้ำยานะคะกล้วยไข่ของเราปกติอะถ้าเรามีงานบุญงานบวชนะคะก็จะมีแต่ขนมจีนน้ำยาอย่างเดียวนะคะเราก็อยากจะพัฒนานะคะนำพืชที่มันเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรเราขึ้นมาชูให้มันมีความโดดเด่นขึ้นนะคะเราก็เลยนำผลิตภัณฑ์เอ่อเป็นขนมจีนน้ำยากล้วยไข่นะคะซึ่งมีความนุ่มนะคะของแป้งกล้วยไข่แล้วก็เป็นเนื้อกล้วยไข่นะคะแล้วก็เป็นมันจะมีความนุ่มละมุนนะคะเพราะว่ากล้วยไข่ของเราเนี่ยมันเป็นพืชที่อร่อยที่สุดนะคะอร่อยที่สุดในโลกอยู่แล้วนะคะซึ่งใครๆก็รู้นะคะเราก็เลยนำพืชตัวนี้ขึ้นมาชูนะคะขึ้นมาชูให้มันมีความโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่า ส่วนมากก็จะเป็นขนมหวานกันใช่ไหมคะแต่เราอยากจะทำให้มันเป็นขนมของคาวก็เลยกลายมาเป็นขนมจีนน้ำยากล้วยไข่แล้วแพ็กเกจของเราก็เป็นแพ็กเกจรักโลกร้อนนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นในการที่เราจะ ทำมีผักมีเป็นเซตให้นะคะชุดละแค่สี่สิบบาทนะคะเราจำหน่ายอยู่ประจำที่โรงพยาบาลอำเภอขานุวรรักษ์สระบุรีนะคะแล้วก็ช่องทางการขายอย่างอื่นก็จะเป็น Facebook ไลน์ TikTok แล้วก็ติดต่อที่สกลอำเภอขานุแล้วก็ตำบลนะคะถ้าเป็นเบอร์โทรส่วนตัวก็จะเป็น ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า สอง แปด แปด เจ็ด แปด หก นะคะติดต่อได้นะคะจะทำเป็นเบรกอาหารกลางวันหรือว่าจะทำเป็นอาหารที่ทานมื้อไหนๆก็อร่อยได้นะคะเพราะว่าเนื้อกล้วยไข่ของเราเนี่ยมันเป็นพืชที่อัตลักษณ์อยู่แล้วนะคะที่มีความนุ่มละมุนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเซตของเรานะคะหนึ่งเซตสี่สิบบาทนะคะพร้อมด้วย วัตถุแพ็กเกจนะคะก็ที่เป็นอันรักโลกร้อนนะคะ
อ่าแล้วนอกจากนี้เห็นมีด้านข้างนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ยังมีนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราต่อยอดก็คือน้ำพริกกล้วยไข่ซึ่งเราทำเป็นน้ำยากล้วยไข่แล้วน้ำยากล้วยไข่ก็จะเป็นน้ำใช่ไหมคะเราก็อยากจะพัฒนาให้มันเป็นเป็นของที่เป็นแห้งขึ้นมามั่งเราก็เอากล้วยไข่นะคะเนื้อกล้วยไข่มาทำเป็นน้ำพริกกล้วยไข่นะคะที่มันมีรสชาติที่เป็นอัตลักษณ์ของน้ำพริกบ้านๆนะคะเราก็เอาผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะคะแล้วก็ด้วยน้ำพริกกล้วยไข่ของเรานะคะมาแปรรูปนะคะให้มันเป็นผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งมีรสชาติที่กลมกล่อมหวานละมุนนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่ตอนนี้เรากำลังนำเสนอสู่ เซเว่นนะคะเราจะนำจำหน่ายเข้าไปในเซเว่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นรสชาติที่ โดดเด่นมากเลยค่ะ
ต้องบอกว่าติดตลาดแล้วในพื้นที่ของขานุนะคะเป็นที่รู้จักถามหานี่รู้จักแล้วเนาะคนรู้จักแล้วอ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณผู้ชมรับทราบไปนะคะว่ากล้วยไข่เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชรเป็นขุมทรัพย์ทางเศรษฐกิจนะคะที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับจังหวัดกำแพงเพชรในส่วนของเนื้อกล้วยไข่นะคะขานุก็นำไปแปรรูปไปแล้วแล้วเปลือกได้นำไปใช้งานอย่างอื่นไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะรู้จักแล้วค่ะ ค่ะของเราไม่ได้นำเปลือกไปใช้งานนะคะเราก็จะส่งต่ออีก
ส่งต่อมาให้ที่อำเภอคลองขลุงเพราะฉะนั้นพอเขาส่งเปลือกมาแล้วคุณทิ้งหรือคุณเอาไปทำอะไรคะ
อำเภอหนึ่งใช่ค่ะ
ครับถ้าเกิดทิ้งไปมันจะเป็นสิ่งไร้ค่านะครับเราจะนำสิ่งไร้ค่าตัวนี้มาเพิ่มมูลค่าให้เป็นสิ่งที่มีค่านะครับเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับคือครีมขัดรองเท้านะครับอ่ะในครีมตรงนี้นะครับเราจะทำจากเปลือกกล้วยไข่ และเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันนี้เราทำยังไม่ได้จัดจำหน่ายนะครับเราจะทำเองใช้เองทำเองให้ผอ.ใช้ให้คุณครูใช้และเครือข่ายของเราคือ ผู้ใหญ่บ้าน หรือกำนันเทศบาลใช้ก่อนนะครับแต่ทุกวันนี้แนวทางของเราจะพัฒนาเป็นหลักสูตรอาชีพสู่ชุมชนนะครับเพื่อขยายให้ชุมชนมีรายได้ นะครับจากสิ่งไร้ค่าเป็นสิ่งที่มีค่าทุกวันนี้ผลตอบรับจากเครือข่ายท่านผอ.รักษาการเขาบอกว่าเยี่ยมมากดีมากขัดเงามาก
อ่านอกจากที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ใช้ได้ผลแล้วเมื่อกี้แอบชมแอบดมนะคะเปิดมาก็มีผิวสัมผัสที่ค่อนข้างเนียนนะคะ
ครับ
อ่าก็ผ่านกรรมวิธีมาแล้วแอบดมก็รู้สึกว่ามีกลิ่นหอมๆนะคะแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันนอกจากขัดรองเท้ามันใช้ทาหน้าได้ด้วยไหม
อ๋อไม่ได้ครับพี่ <laughs> ไม่ได้เลยครับอ่า
มันอาจจะจะแบบทำให้หน้าขาวใสสว่างวาบขาวเหมือนกระดาษ
ใช่ครับ
เอ สี่ อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ได้ครับไม่ได้เนาะอันนี้ไม่ได้นะครับกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์ของกล้วยไข่
อ๋อมันมีความเป็นกล้วยไข่ใช่ใช่ใช่
นะครับมันมีความหอม นะครับมีความเป็นกล้วยไข่นะครับอันนี้เราจะไม่ใส่สารเคมีเลยนะครับจะไม่ใส่สีด้วย
อ่า อ่าครูบิ๊กช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าวัสดุหรือวัตถุดิบที่นำมาเป็นส่วนประกอบเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับวัสดุหลักเลยนะครับก็จะเป็นผงจากเปลือกกล้วยไข่นะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับแล้วก็จะเป็น วาสลีนและก็พาราฟินหรือเทียนไขที่เราส่วนเทียนไขเนี่ยเราหาได้ง่ายครับเป็นเทียนไขเหลือใช้อาจจะที่วัดหรือว่าเราทำเหลือใช้ของเราเองได้หมดนะครับอ่านะครับพอเราได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะครับเราจะมาละลายรวมกันโดยความร้อน นะครับพอเราละลายรวมกันด้วยความร้อนแล้วเราจะรอให้เซตตัวนะครับวิธีการทำมันจะไม่ยากนะครับพอเซตตัวมันจะได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้เลย นะครับ
สามารถสามารถที่จะใช้ได้เลยแพคเกจจิ้งนี่เราออกแบบเองหรือว่าทาง นักศึกษาช่วยกันออกแบบ
อ่าอันนี้จะเป็นร่วมกัน นะครับเป็นคุณครูและก็นักศึกษานะครับจะเป็นออกแบบช่วยกันคิดนะครับคุณครูก็จะเป็นผู้อ่าร่างในระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับแต่เด็กๆก็ช่วยว่าตรงนี้ดีไหมตรงนั้นดีไหมมานะพี่ครับผม
ร่วมกัน ก็มีแนวทางที่ชัดเจนมี
ครับผม
ผู้ที่ใช้แล้วบอกว่าดีนะคะ
ครับ
มีตัวอย่างให้ชมแล้วสำหรับวันนี้ครูบิ๊กอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมฝากถึงคุณที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วเขาอยากจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่มันยังไม่มีช่องทางการจำหน่ายอ่ะเขาอยากจะมาใช้เขาจะทำยังไงคะ
อ๋อ ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้โดยตรงที่สกรระดับอำเภอคลองขลุงหรือติดตามที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุงได้เลยครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าทางจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็ยินดีเป็นอย่างมากที่ได้นำเสนอผลงานดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปรรูปอาหารหรือการแปรรูปผลิตภัณฑ์ใช้สอยในชีวิตประจำวันค่ะและอยากจะบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านให้ทราบว่าถ้ามากำแพงเพชรนะคะก็จะ อิ่มท้อง
น้อง
ดู smart
สมาร์ท
ที่กำแพงเพชรค่ะ
ที่กำแพงเพชร
และทั้งหมดนี้คือสกรอวดดีค่ะ
ดี
สกรวาไรตี้